ทุกวันพระให้สวดมนต์บทนี้ บทสวดมนต์ก่อนนอนที่ถูกต้อง พร้อมกับแผ่เมตตา ยิ่งสวดทุกวัน ยิ่งดีทุกวัน เริ่มต้น เราต้องกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บทสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทสวดมนต์แผ่เมตตาแก่ตนเอง กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์การทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปาริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดมนต์แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดมนต์ บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คุรุปัชฌายาจริยานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง สัพพเทวตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะเปตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะเวรีนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะสัตตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ บทสวดมนต์ก่อนนอนที่ถูกต้องของการอธิษฐานอโหสิกรรมต่อกัน กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อสันจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี จงยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า แม้กรรมใดที่ใครทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอโหสิกรรมให้ ยกถวายเป็นอภัยทาน ให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ เมื่อคุณสวดบทสวดมนต์ก่อนนอนที่ถูกต้องแล้ว ภาวนาบทสวดมนต์แล้ว จากนั้นให้นั่งทำสมาธิสักพัก แล้วค่อยนอนจะดีที่สุด หลวงปู่ดูไขปริศนานิมิต เห็นหลวงปู่ผู้เฒ่า ร่างใหญ่ สอนกรรมฐาน เรื่องราวของหลวงปู่ดูและหลวงปู่ทวดนั้น ผูกพัน และเชื่อมโยงกันอย่างแปลกประหลาด จนบรรดาลูกศิษย์และครูบาอาจารย์ผู้เป็นสหธรรมิก ต่างได้พบประสบการณ์ส่วนตัวที่แตกต่างกันไป ซึ่งสรุปรวมตรงกันว่า หลวงปู่ดูท่านเป็นอีกภาคหนึ่งของหลวงปู่ทวด บางก็เชื่อว่าหลวงปู่ดูคือหลวงปู่ทวดกลับชาติมาเกิด แม้แต่หลวงปู่ดูท่านเองก็ยังมีเรื่องเล่าที่ได้บันทึกไว้เช่นกัน ดังความว่า ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ดูได้นิมิตว่ามีพระผู้เฒ่า รูปร่างสูงใหญ่ผิวดำมาหา แล้วบอกว่าถ้าอยากได้ของดีให้หาพูดพระพุทธเจ้าให้พบ จากนั้นท่านก็เขียนยันลงในธงสามผืน แล้วท่านก็เอามือตบลงไป ปรากฏว่าธงสามผืนที่ท่านเขียนยันเมื่อครู่ ลอยขึ้นไปบนฟ้าเป็นอัศจรรย์ อีกครั้งหนึ่ง ได้นิมิตว่า หลวงปู่ผู้เฒ่าท่านนี้เอาคัมภีร์ใบลานแบกมาบอกว่าจะเอาให้ท่านฉัน หลวงปู่ดูตอบไปในความฝันว่าจะฉันลงไปได้อย่างไร พระผู้เฒ่ารูปนั้นเลยเอาใบลานมาเผาไฟเพื่อให้ท่านฉัน พอดีหลวงปู่ดูท่านตื่นซะก่อน เลยไม่ได้ฉันลงไป ต่อมาภายหลัง ท่านจึงเล่าให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดฟังว่า พระผู้เฒ่าที่เข้าฝันท่านนั้น แท้จริงก็คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ส่วนเรื่องที่มาบอกนั้นก็หมายถึงวาสนาบารมีเก่าของท่านนั่นเอง ว่าท่านเคยทำมาแล้ว หมายถึงเคยสร้างบารมีสั่งสมมานานมากแล้วนั่นเอง เรื่องหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยนั้น ลึกลับซับซ้อนมาก ในคราวแรกนั้น หลวงปู่ดู่ได้รับนิมิตจากหลวงปู่ทวดมาสอนมาบอกทางกรรมฐานให้ จนหลวงปู่ดู่ท่านนับถือหลวงปู่ทวดเป็นอย่างมาก นับเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านหนึ่งของหลวงปู่ดู่เลยก็ว่าได้ และจากนั้นมาท่านจึงรู้แจ้งว่าความผูกพันของท่านกับหลวงปู่ทวดนั้น มีความจริงที่อัศจรรย์ยิ่งกว่าอาจารย์กับศิษย์ เพราะแท้จริงแล้ว หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ก็คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ภาคหนึ่งที่ลงมาสร้างสมบารมี และยิ่งกว่านั้น หลวงปู่ทวดก็ดี หลวงปู่ดู่ก็ดี ถือว่าเป็นภาคหนึ่งของพระศรีอริที่ลงมาสร้างบารมีในยุคพุทธกาลของพระสมณโคดมนั่นเอง